สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจวัยรุ่นตลาดนัดคลองถมครับ มื้อนี้เราก็สิพากันมาขายของที่ตลาดนัดคลองถมคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง อ่า หลังจากที่เราไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองมา ได้ปล่อยคลิปออกไปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้การติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ มื้อนี้เราก็สิพากันมาขายของที่ตลาดนัดคลองถมนาข่าใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ หลังจากที่ผมตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นผ้าบังแดดผมก็สิยกลังลงมาครับ เพราะว่าลังเสื้อผ้ามันหนักแรงหลายผมก็เลยต้องยกแทนแม่ครับ แม่ผมก็เริ่มเฒ่าไปหน้าแล้วเพิ่นก็เริ่มยกบ่ไหวแล้ว อะไรที่มันหนักหนักผมก็สิเฮ็ดเอง อะไรที่มันเบาเบาผมก็สิให้แม่ผมเฮ็ดครับ อย่างพวกห้อยเสื้อผ้านี่ล่ะครับ เสร็จแล้วผมก็สิไปเดินสายไฟครับ แล้วก็มาเสียบปลั๊กพัดลมยามเพิ่นห้อยเสื้อผ้ามันจั่งบ่ร้อนครับ หลังจากนั้นผมก็สิไปเอาเสื้อผ้าที่มันอยู่ในรถก็มาห้อยนำโครงเหล็กครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาเลยครับว่าเสื้อผ้าเรามันหลายปานใด ยามเราขายได้เราก็ต้องมาเติมเสื้อผ้าคือจั่งซี้นี่ล่ะครับ ถ้าเกิดของมันน้อยตัวเลือกมันน้อยลูกค้าก็บ่ค่อยเข้าร้านเดะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคของเราก็คือว่าเราต้องเติมของบ่อยบ่อยครับหลังจากที่เราขายได้ นิสัยของแม่เพิ่นก็สิมักเติมแค่พันสองพันนี่ล่ะครับ ถ้าเกิดขายดีเพิ่นก็สิเติมหลายกว่านี้ หลังจากที่แม่ห้อยของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมที่สิขายของต่อเลยครับ มื้อนี้กว่าสิได้เปิดบิลก็ประมาณห้าโมงกว่ากว่าแล้วครับ มื้อนี้คนมาย่างตลาดนัดคลองถมน้อยเพราะว่ามันมีงานทุ่งศรีเมืองใกล้ใกล้เมืองนี่แหละครับ บางคนก็ว่ามันบ่เกี่ยวดอกแต่สำหรับผมว่ามันเกี่ยวเดะ เพราะว่าตลาดนัดคลองถมก็ห่างจากเมืองบ่กี่กิโลหนึ่ง กับมื้อวานนี้ที่ผมไปเที่ยวงานทุ่งก็เห็นคนซื้อของหลายหลายอยู่ในงาน แต่ว่ามื้อนี้เราก็ยังโชคดีอยู่จักหน่อยครับ เพราะว่าค่ำมาก็ยังมีคนมาย่างซื้อเสื้อผ้านำครับ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กน้อยแถวนำบ้านนี่ล่ะครับที่มาซื้อเสื้อผ้านำ แล้วก็ผู้เฒ่านำบ้านเรานี่ล่ะครับ มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นวันพ่อครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราสิขายดีคือทุกปีบ่ แต่ละปีเราสิขายวันพ่อหมานหมานครับพี่น้อง เบิ่งคลิปผมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ